ต่อไปนะคะเรามาดูข้อ 7 กันเลย ข้อ 7 โจทย์สั้นๆเลยค่ะ โครงสร้างใดประกอบด้วยไซโตสเกเลตันชนิดเดียวกัน 1. Hair nail ผมกับเล็บ 2. Cilia แล้วก็ hair 3. Microvilli nail 4. Microvilli hair 5. Cilia แล้วก็ microvilli นะคะ ทำไม choice ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย ไม่เห็นเกี่ยวเลยเนาะ จริงๆเขียนภาษาไทยก็ได้ โอเค hair ก็คือผม nail คือเล็บ microvilli ก็ทับศัพท์เนาะ cilia ก็ทับศัพท์นะคะ Cytoskeleton ในข้อต้นๆก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงไอ้พวกนี้ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาทวนกันหน่อยดีกว่า ทวนกันนิดนึงนะ โอเค มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย จำได้เปล่า มี microfilament ทำหน้าที่อะไร จำได้ไหม microtubule ทำหน้าที่อะไร จำได้เปล่า มีอะไรบ้าง intermediate filament อยู่ในไหน พบมากในไหน จำได้เปล่า ให้เวลาคิด 1 2 3 4 5 วิ่ง หมดเวลา โอเค microfilament นะคะ อย่างที่พี่สอนไปเมื่อกี้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย เกี่ยวกับ muscle movement เนาะ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนะคะ pseudopodium พวกเท้าเทียมเนาะ มีอะไรอีก cleavage furrow เขียนผิด Cyclosis ด้วย cyclosis ก็คือพวก ของเหลวในเซลล์ที่มันไหลเวียนไปเรื่อยๆเนาะ มีอะไรอีก อันนี้เดี๋ยวจะเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ มี microvilli ด้วยนะ นะคะ โอเค ส่วน microtubule นะคะ เมื่อกี้ที่สอนไปก็เป็นพวกอะไรบ้างจำได้เปล่า ตอบได้ไหม cilia flagellum Basal body basal body เนี่ยมันเหมือนเป็นฐานของ cilia กับ flagellum อีกทีเนาะ centriole centriole ที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ด้วย แล้วก็ spindle fiber spindle fiber ก็คือ เส้นใยที่มาดึงปาท่องโก๋แยกออกจากกันตอนแบ่งเซลล์อะพอนึกออกปะโอเคนะ อันนี้ก็เป็น microtubule เนาะ ทีนี้ intermediate filament มีอะไรบ้าง ผม เล็บ มีอะไรอีก เขาสัตว์ ขน จริงๆแล้วขนกับผมก็เหมือนเหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้มีเพิ่มเติมนิดนึง ตรงนี้แล้วกันนะ nuclear lamina ก็คืออยู่ในนิวเคลียสที่แบบเป็นตัวช่วยให้ นิวเคลียสกลมๆ แล้วก็มี neurofilament ด้วย Neurofilament neuro ก็คือแปลว่าเกี่ยวกับ neuron หรือเซลล์ประสาทนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเหมือนโครงสร้างของเซลล์ประสาทที่ช่วยให้มันแข็งแรงเนาะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของ cytoskeleton นะคะ มองเห็นครบทุกตัวเนาะ โอเค ทีนี้ เรามาดู choice กันเลย จดทันไหม ทันนะ เรามาดู choice กันเลยนะคะ อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ อันไหนชนิดเดียวกัน cilia กับ microvilli cilia คืออะไร microtubule microvilli คือ ที่เพิ่มมาอันนึงจาก cyclosis ช่วยใบ้หน่อย เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ microfilament เนาะ microvilli ก็นี่เลย ผมเป็นอะไร intermediate filament นะคะ ผม intermediate filament เนาะ inter microvilli ก็ tubule เขียนย่อแล้วกันเนาะ inter อันนี้คือเล็บ intermediate filament อันนี้ cilia เป็น tubule อู้ อันนี้เขียนผิดนะ โทษที microvilli เป็น filament นะคะ filament Microfilament อันนี้เป็น inter เนาะ nail แปลว่าตอบอะไร อันนี้ก็เราก็ต้องจำให้ได้เนาะ เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ พี่ว่าจำแค่นี้มันก็ไม่น่าจะออกนอกเหนือจากนี้แล้วนะ เรื่อง cytoskeleton นะคะ เนี่ยลองจดหน้านี้ไว้ท่อง นิดนึง ท่องสัก2-3รอบก็คงจำได้แล้วแหละเนาะ โอเคนะ ข้อ 7 ก็ตอบข้อ 1 นะคะ เป็น intermediate filament ทั้งคู่เนาะ ก็คือเป็น cytoskeleton ชนิดเดียวกันนะคะ ก็คือผมกับเล็บนั่นเอง จบนะคะ